จากแนวคิด ที่เราเป็นมหาวิทยาลัยทางด้านการเกษตร ผมเลยคิดว่า อันนี้ก็คืออาจจะเป็นเมล็ดพันธุ์ มองเป็นเมล็ดพันธุ์ก็ได้นะ เป็นดอกบัวเป็นคือเป็นธรรมชาตินั่นเอง เป็นธรรมชาติ ชื่อของมันก็คืออาหารโลก เพราะว่าเราเป็นมหาวิทยาลัยทางด้านการอาหารการเกษตรน่ะ ต้องทำธรรมชาติทำอะไรรักษาอะไรต่างๆนะ อันนี้ก็คืออาหารโลกก็คือเมล็ดพันธุ์นั่นเอง หรืออาจจะเป็นรูปดอกบัว บางคนอาจจะมองเป็นรูปดอกบัวเป็น
อืม
อันนี้เป็นจินตนาการที่มันเป็น inspiration ที่เราออกแบบมาขึ้นมานะหรือเราจะมองเป็นรูปคน คนก็ได้คน
อืม
คน คน แต่ขึ้นอยู่กับ จังหวะช่วงเวลาของมุมมองของคนว่าเราจะมองมันเป็นอะไร แต่มันเป็น เราเอามันมาทำเป็น visual เป็นความงามทางด้านศิลปะนะ อันนี้ก็นะอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองเข้าตรงใจกลางนั้นก็คือเมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์ที่เป็นสีเงินอ่าเป็นสแตนเลส ที่กำลังงอกขึ้นมา แล้วก็เป็นเมล็ดสีทอง นะ มันก็คือเกสรก็คือ ที่จะขยายผลต่อไปในอนาคตที่จะทำให้โลกเราเนี่ยมีอาหารอย่างอุดมสมบูรณ์ ครับนี่คือ คอนเซ็ปต์ของมันในการทำงานในครั้งนี้
อยากจะมาชมผลงานนี้ก็ต้องมาที่ไร่สวรรค์ครับ เป็นส่วนเลย
ผมก็โพสต์ไปหลายหลายรอบแล้วนะเนี่ยว่าคนให้ว่าบอกพวกศิลปินบอกเพื่อนๆว่าถ้าผ่านทางนี้ให้มาดูงาน ที่เป็นงานอันนี้เราเรียกว่าเป็น sculpture อ่า assembling ก็คือศิลปะประกอบต่อ เป็นการประกอบต่อของไม้ เหลือใช้ไม้ไม้ก็มาจากธรรมชาติ ธรรมชาติก็ คือ สิ่งที่เราใช้อยู่บนโลกนี้นะเอามาใช้ทำเพื่อจะได้เห็นปุ๊บก็จะได้สื่อรู้ว่ามันเป็นธรรมชาติ อันนี้นะ นี่ก็เป็นเหมือนไม้ที่เรา ตัดตัดตัดกันเนี่ย ตัดจนเหี้ยนหมดแล้วเนี่ย <laughs> อันนี้เนี่ยฮะนี่
แล้วมีรอยขูดนี่ด้วย
อันนี้ก็เป็น texture เป็นเรื่องของ element ของความงามทางศิลปะ ซึ่งว่าถ้าเรามีผิวมีความเรียบมี มันก็จะสามารถทำให้เกิดความงามทางศิลปะ เกิดสุนทรียภาพทางความงาม นะฮะอันนี้เป็นลักษณะของประติมากรรมแบบประเภทลอยตัว เราสามารถดูได้โดยรอบ เราสังเกตว่าเราดูได้ เราเดินดูได้โดยรอบ เรามองบางทีเราอาจจะนึกถึงคน นึกถึงเด็ก นึกถึงสิ่งมีชีวิต นึกถึงอะไรที่มัน
อืม
มันรวมกันแล้วมันคือ ธรรมชาติ
ครับ
มันคืออาหาร มันคือสิ่งที่ต้องอยู่ร่วมกัน ถ้าวันใดวันหนึ่ง มันขาดหายไปสักอย่างหนึ่ง ชีวิตเราจะอยู่ยังไง นะอันนี้
ลึกซึ้งครับอาจารย์
<laughs> อันนี้เป็นปรัชญาที่มันแฝงอยู่ในนี้
ได้ ครับครับครับ
ครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ